สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็ มารีวิวนะคะ ตัวนี้ ก็ได้กินมาเป็นเวลา อืม คือกินไปกล่องหนึ่งแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นกล่องที่สองนะคะ กล่องที่สอง ในกล่องนะคะจะมีอยู่ สองแผง ในกล่องนะคะมีอยู่สองแผง มีทั้งหมด สามสิบแคปซูลนะคะ มีอยู่สามสิบเม็ด แล้วทีนี้ก็กินหมดไปแล้ว หนึ่ง แล้วก็ขึ้น แผงที่สองนะคะ ไป คือ เอ่อ ในเดือนแรกนะคะ จะให้กิน เอ่อ วันละสองเม็ด เอ่อ วันละสองเม็ด คือเขาบอกว่าให้กินก่อนนอน หรือ ก่อนนอนนั่นแหละ แต่ แต่ว่าคือ เอ่อ นุ่นเป็นคน เอ่อ กินก่อนนอนมันไม่โอเคอ่ะ แล้วทีนี้ก็เลยจะกินตอนเช้า คือจะกินตอนท้องว่าง เพราะว่าจะเป็นคนที่กินข้าว เขาว่าถ้ากินตอนท้องว่างมันจะดีอ่ะนะคะ คือมันจะดูดซึมได้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ คือก็เลยกินตอนเช้านะคะ แล้วทีนี้ก็กินไปแล้ว ผลที่ได้คือ เอ่อ ก่อนกินนะคะ เป็นคนมีตกขาว เป็น เป็นตกขาว ทีนี้ก็เริ่มหายไปนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรอะไรขึ้นมานะคะ เอ่อ หน้าอกนะคะ ก็จะแบบว่าดูรู้สึกว่ามัน มันคัดคัดก็คือว่ารู้สึกว่ามันจะ หน้าอกมันจะมีมากขึ้นนะคะ จากที่เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จอแบนมากนะคะ ทีเนี้ยก็ผมเสียทรงเลย ก็แบบว่า มันก็โอเค มัน มัน มันดีมากนะคะ คือกิน ไปสักพักหนึ่งจะ จะรู้ ไม่ ไม่ ไม่นานนะ คือประมาณกล่องนึง แต่เราจะรู้สึกเมื่อแผง แผง แผงนึงแล้วก็รู้สึกแล้ว กินหมดไปนี่ อาทิตย์นึงแล้วก็รู้สึกแล้ว แผงนึงนี้ เอ้ย แผงนึงมีสิบห้าเม็ดนะคะ ก็กินไปเจ็ดวันเนี่ย ก็คือเราก็เห็นผลแล้ว แล้วทีนี้ ก็แผงที่สองเนี่ยก็คือว่าดีมากนะคะ ก็สั่งซื้อได้ที่ ตัวแทนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวจะขึ้น ลิงก์ให้ข้างล่างนะคะ สั่งซื้อได้ทางไลน์นะคะ ของคุณกระแตนะคะ ที่ส่งมาให้ขอบคุณมากนะคะ อันนี้ก็รู้สึก รู้สึกดีมาก คือกินแล้วมัน มันโอเคมาก A สี่ เหมือนกระดาษ มันชื่ออะไร มันชื่อ A สี่ A โฟร์ A สี่ A โฟร์ หรือเปล่า A สี่ A โฟร์ นะคะ ก็คือ คือมันดีมาก ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ